คุณผู้ชมมาต่อกันที่อุบัติเหตุในครั้งนี้กันหน่อยค่ะเป็นกรณีของหญิงสาวอายุ 21 ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วตกไปในท่อระบายน้ำที่เขามีการก่อสร้างกันโดยที่เปิดฝาทิ้งไว้นะคะเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตในวันเกิดของตัวเองด้วยล่าสุดครอบครัวก็ได้มีการเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ารับผิดชอบโดยด่วนค่ะ ทีมข่าวได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุท่อระบายน้ำบริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้านวโรชาที่มีการปิดฝาท่อระบายน้ำทิ้งไว้จนเกิดอุบัติเหตุนะคะซึ่งพอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะเห็นว่าฝาท่อเนี่ยถูกเปิดไว้ซึ่งจุดดังกล่าวอยู่ในพื้นที่สภ.คลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการและเป็นความรับผิดชอบของอบต.บางเพรียงโดยพบว่าตลอดเส้นทางมีการขุดซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำเป็นระยะทางยาวกว่า 500 เมตรตลอดแนวก็มีกรวยกั้นและมีสายไฟตามแนวของกรวยซึ่งบางจุดเนี่ยสายไฟขาดนะคะตรวจสอบพบว่าไม่มีป้ายโครงการก่อสร้างซ่อมแซมฝาระบายน้ำในจุดเกิดเหตุด้วยซึ่งหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุจนมีการสูญเสียในครั้งนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นำอะไรมากั้นเพิ่มเติม จากการสอบถามนางสาวปฐมทิพย์ทูลดีอายุ 55 ปีชาวบ้านที่อยู่ในจุดใกล้เคียงเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่าหลานสาวจึงวิ่งออกมาดูนะคะเห็นแต่รถจักรยานยนต์เกยอยู่บริเวณปากท่อระบายน้ำและยังติดเครื่องอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่พบคนขี่แล้ว ขณะนั้นก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่มาหาปลาก็เลยส่องดูในท่อระบายน้ำค่ะปรากฏว่าพบมีคนอยู่ในท่อระบายน้ำก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจมาตรวจสอบซึ่งปกติจุดก่อสร้างก็จะมีกรวยแล้วก็หลอดไฟแต่คืนเกิดเหตุไฟไม่ติดค่ะประกอบกับทางที่มืดและเป็นทางโค้งด้วยนะคะ
ไม่
เขาติดไฟอยู่นะแต่ว่ามันไม่ติดเมื่อคืน
ครับ
ทีนี้มันมืดไง
มันมืด
แต่ มันเป็นจังหวะอันนี้ด้วยหรือเปล่าเส้นทางอะนะ
ครับ
ว่าทางที่มันโค้งมัน มาตรงไง พอมันมาตรงตรงนี้ตรงนั้นมันต้อง
โค้ง
ใช่
ขณะที่ครอบครัวของผู้สูญเสียบอกว่ารู้สึกเสียใจมากเพราะวันเกิดเหตุลูกสาวกำลังนำเค้กวันเกิดเพื่อมาฉลองกับครอบครัวแต่พอถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะและอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลในส่วนนี้ด้วยเบื้องต้นตำรวจจะได้เรียกผู้รับเหมามาสอบสวนกรณีซ่อมแซมฝาท่อแต่ไม่ติดตั้งสัญญาณไฟเตือนซึ่งอาจจะเข้าข่ายกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้น หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีการรายงานข่าวด้วยก็อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าสามารถทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันได้ไหม
อืม
ติดไฟตอนกลางคืนให้ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอากลวยอะไรมากั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาไม่ชินเส้นทางนี้หรือว่าแม้แต่ชินนะก็ยังสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ
อืม แต่อย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยมีติดไฟไว้แต่
ค่ะแต่ไฟ
ค่ะ
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ติด
ไฟไม่ติด
บังเอิญว่ามันไม่ติด
ใช่ค่ะพี่เอก
ทีนี้ต้องไปดูว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงถ้าหากว่ามันมีปัญหาแบบนี้อาจจะต้องตรวจสอบกันทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าติดแล้วติดเลย
ค่ะ
อืม
นะครับ
บางทียามกลางค่ำกลางคืนเนาะขับรถขับลาต้องระมัดระวัง
อืม
ค่ะ
เพิ่มเติมด้วยนะคะ